กะขึ้นลงขึ้นลงนี่จะบ่เลี่ยมแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ดู ผ่อดู เดี๋ยวเฮามาจ้วยกั๋นตุ๊บบ่ดีกะ ทดสอบนี่ ทดสอบก๋ำแพงนี่แต่ว่า
ก๋ำแพงแห่งรัก ก๋ำแพงแห่งรัก
ไหนล่ะ ลุงบุญไปไหนบ่ฮู้ นี่ครับ ว่าเต๊อะ เจอของแต๊เหลืองอำฮำ ดู ว่าเต๊อะ คั่วไก่เมืองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เฮามาคั่วไก่ครับ บ้านลุงบุญลุงนวยนะครับเด้อ หมู่ 4 บ้านร่องแมดนะครับ นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบๆ ครับพี่น้อง คั่วไก่ เต๋าถ่านด้วยครับ เต๋าถ่าน ออริจินอล นี่ครับ ตี้เต๋าถ่านครับ อันนี้บ้าน เดี๋ยวนี้ผมอยู่บ้านลุงนวยครับ นี่ครับ ข้างๆ ก็เป๋นบ้านลุงบุญนะครับเนาะ แกยังอย่างฮู้ครับ เกียร์ไก่ครับ <laughs> เกียร์ไก่แล้วครับ เอา สวัสดีเอฟซีก่อนครับลุง โอ้ สวัสดีครับ
ช่างหนุ่ยเหรอ
นะ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
นี่ครับ ดูวิธีการ ดูวิธีการตี้เปิ้นจะขึ้นมานะครับ
เออ
มาแอ่วตังเพนะครับเนาะ
ช่างหนุ่ยนี่สุดยอด
ครับผม
สุดยอด
ครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ
สุดยอด
บรรยากาศบ้านๆ ครับพี่น้อง โอ้ ดูวิธีการตี้เปิ้นจะขึ้นมา <laughs> ผมจับมือ <laughs> จับ
โอเค โอเค
โอ้โห นี่ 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 ช็อตเด็ด <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับลุงน้อยครับ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีเอฟซีก่อน <laughs> นะ นี่ครับ แฟนคลับบ้านทุ่งหลวงทองก็ดีครับ บ้านร่องแมดนะครับเนาะ
สุดยอด
ครับ ทุกสายงานครับ
ช่างหนุ่ย ช่างหนุ่ย
ครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ
100% ใจเกินร้อย
บรรยากาศบ้านๆ ครับ ต๋อนนี้ก็เวลาก็ประมาณกี่โมงเนี่ยนุ โอ้ นี่เฮาอยู่กิ๋นกั๋นกี่โมงเนี่ย
ฮะ
อยู่ไหน
17 นาฬิกา
ก็ช่างหนุ่ยกั๋นนี่กะ
บ่ ช่างไอ้ นึกว่าหนุ่ยนั่น
คนละหนุ่ย
คนละหนุ่ย
ว่าเดี๋ยวนี้ 5 โมง
อันนั้นหนุ่ย
เดี๋ยวนี้ 5 โมง
หนุ่ยเมียเดียว
5 โมง 10 นาทีนะครับ วันนี้เราจะมา
ฮะ
โอ้ ยา สุดยอด เมียคนตี้หยังลูก โอ้ โอ้
เมียคนตี้
กะคนเดียวก็เลี้ยงบ่กุ้มนะ ดูครับ นี่เชฟครับ เชฟ หน่วย
ใครอยากกิ๋นคั่วไก่ อยากกิ๋นคั่วป๋าเยียน
นี่ครับ เดี๋ยวติดตาม
อ่อมเยียน อ่อมเยียน
นี่ครับเนาะ สุดยอดครับ
คั่วแฮมเยียน
เยียนอยู่ตี้
มีหลายอย่างนะครับเนาะหลายเมนูครับ
เดี๋ยววันหลัง
วันหลัง ท่านผู้ชม วันหลังเอา ขอเสียงเอฟซีตึงเต๊อะเนาะ ใผอยู่เมืองนอก อยู่กรุงทงกรุงเทพฯ นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็
ทักมา ทักมา พวกเชียงใหม่
ทักมานะครับผม คิดถึงหาบ้านหาจ้องนะครับเนาะ ดูคลิปนี้แล้วกันครับ
เออมาเลยบ้านเฮามันของกินบ้านเฮาปะเลอะ
นี่ครับเดี๋ยวนี้คั่วไก่ครับคั่วไก่เนาะ
จิตทุกข์จิตยากหยัง ต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วอยู่บ้านเฮาก็มี
ต่อ ยอดครับ
เดี๋ยวสักวันอย่าป่าไปซ้อ ไอ้ผักซีเสียดนุ้ยวันหลังเขาไปไทยชอบผักซีเสียดตามทุ่ง
สุดยอดครับ ได้ครับได้ครับผม นี่ครับ พี่น้องที่อยู่เมืองกรุงก็ดีครับ ตั้งทำงานตั้งนอกนะครับเนาะ ทักเข้ามาว่า โอ้คิดถึงพอแล้วคิดถึงหาบ้านแต่แน่บรรยากาศทางบ้านนะครับเนาะ
ทักมาทักมา
ทักมาครับ
ของกินบ้านเฮาปะเลอะ
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ
ของกินปลาเลอเลย
ของกินไปเลยช่วงนี้ก็นี่ครับ มะม่วงกำลังออกจ่อออกดอกเนาะฝนกำลังตกไปสัก
กลางเดือนหน้าก็ได้กินเหล่ามะม่วงแล้ว
2-3 วัน นะครับเนาะ ยอดครับสุดยอดครับ คั่วไก่คั่วไก่เมือง ลุงบุญ รอน้ำแห้งสักหน่อยคั่วไก่บ้านแหละลุงแหละ
ไก่บ้านนั่นเหรอ ไก่บ้าน
โอ้คั่วไก่บ้าน
ไก่เลี้ยงเอง
ไก่บ้าน
นี่ไก่ปลาไก่ปลาผสมกับไก่เมือง
ครับ
ไก่บ้านนั่นนะมันสิหูจับปลาแล้ว
<laughs> สุดยอดครับผม
ตักเกมได้นะ
โอ้หอมหอมแต่
ทุบแล้วโอ้
หอมแต่ครับ
มันบอกอย่างนี้นะ
ครับ พบกับ
สุดยอดสุดยอด
บรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะแล้วก็เข้ากินยามเย็นนะครับ นี่ครับ
นะ
แก้วได้เวลาพระอาทิตย์ตกดิน <laughs> สุดยอดครับ
มีตรงไก่บ้านเฮ้ยไก่ห้างหลัง
เนี่ยแปลงห้างตุ้งเนาะ
บ้านชาวทุ่ง
ถ้าเป็นห้างตุ้งก็เหมาะสุดยอด
ได้
วันหลังไปย่างห้างตุ้ง
ครับผมครับผม
โอ้นี่ปลาหมึก
เขาว่าย้ำหนัง
ปลาหมึก
<laughs> ใช่เข้าใจย้ำหนังครับปลาหมึกกรอบเนาะ
ปลาหมึกกรอบ
ครับปลาหมึกกรอบนะครับ แล้วก็ ไอ้แตงโม โอ้แล้วว่าแตงโม
พัชรีพัดแตงโมตกน้ำตกน้ำ
นะสุดยอด
สงสารเธอจังเลย
ได้เนาะ
เสียดายเนาะเฮ้ย
เอออันมากินโขไก่ไปนะ
เอาเมียไป
เออ ก็มาบ่ใจซุกเลยหรอก
ยอดครับโอ้ครับ
บ่แล้ว
กินด้วยกันครับวันนี้
บ่ใจซุกเถอะ
คั่วไก่กำลังสุกครับพี่น้องว่าที่ตกดินนะครับเนาะแค่หลังแกแอลสักหน่อยครับ
หนุ่มรัฐประสานศาสตร์
หลังแกแอลสักหน่อยครับ เป็นธรรมดาเนาะของ
ธรรมดา ตกเย็น
แต่ว่าเขาสั่งเจ้าบ้องกิโลนี่
นั่งคุยกัน
ป่าดอก
ขายถูกไปถูกเงากิโล 150
เอาลงก่อน
เจ๊หวังเดี๋ยวขาย200
เออหมูออก ขายหลานนี่เถอะ
เออ
ขายไก่นี่
ไก่ไหน
ไก่ไม่ฝันนี่
โอ้ไก่ไม่หวัน
ครับ
ไก่อูนั่นน่ะ
เอาเลย
ปลาหมึกเนี่ยจากทะเล
เอาเฮ้เอาเฮ้ เอาเฮ้
ทะเลสด บนบำรุงร่างกาย
หากเป็นเลียดนะ
โอ้มันจะอ้วน
เดี๋ยวเราไปดู คั่วไก่ครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
จะตักมากินได้อยู่นะ
สุดยอดบ้านนานะครับเนาะ
รอมันเปื่อยก็ได้
คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนนะครับผม
กี่โลนะโลอะไร ไม่เป็นไง
ฮะ เออ
สุดยอดครับ ครับผมนี่ครับโอ
เอาจิ้มพอแล้ว
้
มันจางยังจะได้เติม
สุดยอดครับสุดยอดครับเดี๋ยว ลุงจิ้มก่อนลุงจิ้มมาก่อน
จางเหล่า
นี่ครับ คั่วไก่ คั่วไก่คั่วไก่บ้าน
คั่วไก่บ้าน
ครับผม ครับผมป่าต่อดูดู
นี่ครับ
ป่าต่อของแท้ครับของแท้ครับขอ้งแท้ครับท่านผู้ชมดอ
โอ โอ้อันนี้
เน้นเน้น
โอ้
ดอ
หัว อันนี้หัวใจหัวใจ
เปื่อยก็
<laughs> เข้าใจ
เปื่อยก็
หัวใจ
ครับผมโอ
กำลังป้าหัวใจ
้ จัดไปครับ
หัวใจกินตลาดกันนะ
ดอ
หัวใจหัวใจจินตลา
เป็นจะได้เป็นจะได้ลุง เป็นได้ครับ
สุดยอด
กินกับก่อนนี่ก็ต้องยกก่อนเหรอ
อยู่ปุ่นเนี่ย ถ้ากินหัวใจเขาว่าหัวใจอยู่สิงคโปร์เขาว่า
ครับผม สุดยอดครับสุดยอด
รอเหียน้อมเฮ้ย
เออ รอไปหมดครับบ่มีแล้วนี่ครับ เราจะลองจิ้ม
ลุงเล็ก เล่นกล้องหน่อยแล้ว
ไอ้ จิ้มคั่วไก่ครับท่านผู้ชม
ข้อไก่ครับ
คั่วไก่ฝีมือลุงน้อยเนาะ
อร่อยแต้ๆเลยครับ
ครับผมมีไข่เต้าแล้วครับผม
ยอมรับเลย
ตาเตาแล้วครับ
ลูกผมนี่ รับประกันได้
ครับเดี๋ยวเขาจะ
ถ้าอยู่ร้านอาหารนี่
ลองนี่ก่อน
สุดยอด
รสชาติเป็นไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หอมจริงๆสักแก้วนะครับมา
ก็เอาอีกละ
จิ้มฝีมือตัวเองด้วย
ก็ไปจะเอาหลายนะ
เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปละครับเดี๋ยวเราจะเจอกัน
ก็ตึงไปจะเอาหลาย
EP หน้าเนาะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เขาจะกิน นี่ครับ
ก็
โอ้นี่
วันนั้นสมบัติมันอู้ถึงว่า
ดีใจครับ นี่
ลุงน้อยนะกับลุงปันนะ ผมนี่ซี่ดีสุดนะลุงบุตร
เอาคลิปแล้วเดี๋ยวหันละ
คนท้องแม่นี่ผมถึงหัวซี่เต้า
ครับเดี๋ยวนี่
ด้วยกันมันเนาะ
ครับอันนี้เป็นอัน คั่วไก่นะครับ original เตาถ่านนะครับ นี่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ FC นะครับเนาะบ้านของแมททุกคนครับ
แต่ต้องทำเต่าทานอย่างเดียว
ไหน
มันจะหอม
สุดยอดครับป่ะโอ้ดู
อย่างเงี้ยกินก็ได้สลัดปิ๊บเป็นนั่นนี่ก็
ดู สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่เราคั่วไก่ครับพี่น้องคั่วไก่เมียงคั่วไก่บ้านเนาะ
ของปิ๊บอยู่เก้าม่วงนะ
ครับผมครับ
ลุงหวาน
ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ กับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่ยด้วยนะครับสวัสดีครับ